สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเคยนะคะ กับรถคันนี้เลยนะคะ Honda HR-V 1.8E Limited นะคะ คันนี้รถปี 2015 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่เพียง 569,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เรียกมาอยู่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรณัฐนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นรถสีดำสวยๆนะคะ ป้ายทะเบียนต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้า ป้ายนี้เจ้าของเดิมขอคืนนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วกลมๆ2ลูกด้านในนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ดีไซน์ไฟหน้ามาให้อย่างสวยงามเลยนะคะ สวยๆคันนี้กันชนด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เพชรยนต์นะคะรถคุณภาพเกรด A นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูนะคะ ด้านหน้านะคะสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า ส่วนมือจับประตูด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นสีดำนะคะ อยู่ตรงมุมบนนะคะของประตูนะคะ จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะคันนี้กระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Honda มีติดอยู่นะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับรายละเอียดภายในนะคะ ภายในเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำเช่นกันนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ มีปุ่ม Econ นะคะ ในส่วนของโหมดประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าเพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ลูกค้า หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ จะอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Start ได้เลยนะ มาดูเลขไมล์กันนะคะ ลูกค้าคันนี้เลขไมล์นะคะเขาอยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเองนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เลขไมล์อยู่ 50,000 กว่ากิโล อันนี้แจ้งเตือนน้ำมันจะหมดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใบนี้ก็ได้ เลขไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ 55,561 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เลขไมล์เดิมๆนะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ ลูกค้าหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะคันนี้นะ มีกล้องถอยหลังให้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เบรกมือนะคะเขาเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดันลงกดขึ้นได้เลยนะคะ เบรกมือเขาจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ภายในสวยๆ ใหม่ ๆ เลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้นะคะ ที่พักแขนนะเปิดนะคะ เก็บสัมภาระได้อีกเล็กๆ น้อยๆด้วยนะคะคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วย มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยถือว่าได้มาครบเลยนะคันนี้ กระจกมองด้านหลังนะคะ เป็นกระจกออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะฝ้าเพดานนะ ใหม่ๆ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆ เลยนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ลูกค้าเบาะแน่น ๆ เลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ คันนี้นะคะเขาจะเป็นรถแนว 5 ประตูเนาะลูกค้า พับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวพับเบาะอีกฝั่งหนึ่งแล้วให้ไปดูด้านหลังกันพับแบบง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของรถ Honda นะคะ เวลาเขาพับเบาะเนี่ยเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูภายในนะคะ ไฟท้ายมาดูกันก่อน ไฟท้ายคันนี้เขาดีไซน์มาให้อย่างสวยงามนะคะคันนี้มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะเสาอากาศนะคะ เป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันมา อ่ะ นี่นะคะบอดี้ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเวลาพับเบาะนะคะ เขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะ 180 องศานะคะ ใครที่ชอบปิกนิกนะ หรือว่าใช้พื้นที่เยอะในการขนสัมภาระนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้ามีพื้นที่กว้างขวางวางสัมภาระนะคะ หรือว่าใครที่ชอบปิกนิกนะคะ หรือว่าชอบไปออกทริปไปท่องเที่ยวเนี้ยสามารถเอาที่นอนเป่าลมเนี่ยมาปูนะคะ นอนได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาพับเบาะเนี่ยเขาเป็นระนาบเดียวกันเลยนะ สวยๆคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ มีถาดท้ายมาพร้อม ในส่วนของด้านล่างนะคะนี่อ่ะ ล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์ครบนะคะคันนี้บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆรถไม่เคยจมน้ำนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ใครสนใจโทรหานัดได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารชัดเจนนะคะ รู้ผลอนุมัติภายใน 3 วันเลยนะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ อาชีพข้าราชการพนักงานโรงงานพนักงานบริษัทนะคะ เกษตรกรนะคะ หรือว่าแม่พ่อค้าแม่ขายนะคะ อาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ เพียงมีเอกสารชัดเจนนะคะ ลูกค้ายัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดของหน้าห้องเครื่องยนต์รถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด4สูบ1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์เลยนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงคันหน้านะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะคันนี้รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าในส่วนของหัวน็อตด้านในนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะคันนี้ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Honda HR-V 1.8E Limited นะคะ รถปี 2015 นะคะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 587 ยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ